ดูคลิปแล้วถ้าได้รับความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักผ้านะคะ สวัสดีค่ะ เรามาถักเสื้อเครือเขาหลงต่อนะคะ ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม หลังจากที่เราได้ถักชิ้นหลังเป็นจำนวน สี่สิบสี่ แถวเท่ากับชิ้นหน้าเลยนะคะ ลายนี้ใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันแค่พลิกกลับไปกลับมาแค่นั้นเอง ให้เราวางงานเป็นลักษณะนี้ก่อนนะคะ ด้านหนึ่งก่อน ด้านที่สอง ก็วางทับกันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการต่อหัวไหล่นะคะ ทั้งสองด้านเลย เราจะต่อด้านนี้ก่อนนะ หมุนงานก่อนค่ะ เราวางตำแหน่งตรงตำแหน่งนะคะ เราถักโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วปล่อยชิ้นนี้ค่ะ ไปหยิบชิ้นหน้ามา ตรงหัวมุมเลยนะคะ ปักเข็มเข้าไปเลย X เราจะใช้โซ่สอง ปล่อยชิ้นนี้ แล้วก็มาหยิบชิ้นนี้ค่ะ X ลงไป หนึ่ง สอง ปล่อยชิ้นนี้ ตำแหน่งตรงตำแหน่งนะคะ วิธีเชื่อมก็เหมือนกับที่เราเคยเชื่อมมากับงานต่อดอกและงานหลายๆชิ้นค่ะ ถัก X โซ่สอง สลับเป็นซิกแซกฟันปลานะคะ ซ้ายขวา ถักไปให้สุดแถวตรงหัวไหล่เลย X โซ่สอง แล้วก็มาจบตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะ ปักลงไปตรงนี้เลย ดึงผ่าน ล็อกหนึ่งครั้งค่ะ ตัดไหมได้เลยนะคะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ดูงาน รอยเชื่อมของเราก็จะเนียนเป็นลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเริ่มทำฝั่งนี้ วางงานทาบลงเหมือนลักษณะเดียวกันกับเมื่อกี้นี่นะคะ ตำแหน่งตรงตำแหน่งค่ะ นี่ นี่นะคะ จับตำแหน่งตรงตำแหน่งเสร็จ เราก็จะจิ้มเข็มลงไปตำแหน่งที่เราจบงานเหมือนฝั่งนี้นะคะ ก็คือจุดนี้ แทงไปให้ได้สักสองเส้นนะคะ กะว่างานมันอยู่ ดึงไหมขึ้นมาใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายได้นะ เราจะล็อกหนึ่งครั้งด้วยโซ่หนึ่งก่อน นี่นะเราจะถักโซ่สองหนึ่ง สอง ดึงงานให้แน่นๆค่ะ แล้วก็จิ้มไปตรงห่วงสุดท้ายของฝั่งนี้ เอ็กลงไป ถักโซ่สองโดยพับหางไหมที่เหลือ ไปด้วย หนึ่งสองปล่อยชิ้นนี้ มาเอ็กลงตรงนี้เลยค่ะ โซ่สองหางไหมเหลือก็ดึงไปด้วยนะคะงานจะได้แน่นๆโซ่สองแล้วก็ไป X ด้านหน้า โซ่สอง ปล่อยด้านหน้า X ลงชิ้นหลัง หนึ่งสอง สลับไป X ด้านหน้าโซ่สอง นี่ค่ะก็ซิกแซกเป็นฟันปลาเหมือนกันกับเมื่อกี้เลย สอง แล้วก็มาซีดึงผ่านกับตรงริมฝั่งนี้เลย เนี่ย ล็อกหนึ่งครั้ง ให้ดูรอยต่อนะคะ นี่รอยต่อของเราก็จะเนียน แล้วก็ตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยได้เลยนะ และนี่ก็คือหัวไหล่ทั้งสองข้างที่เราถักเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถักงานด้านข้างชิ้นหน้าชิ้นหลังเชื่อมเข้าด้วยกันนะ ก่อนอื่นเราจะมาเว้นช่วงวงแขน วงแขนตรงนี้ตามใจคนใส่เลยนะคะ แต่ถ้าตามแบบที่สาวน้ำมนต์ถัก เราจะคะเนเอาช่วง ตรงที่เราขึ้นงาน slope เนี่ยค่ะ นี่ช่วงนี้ นะคะ ให้มันตรงกับช่วงนี้พอดีแขน ถ้าวัดเป็นนิ้วนะคะ จากหัวไหล่ วัดเป็นนิ้วลงมาก็จะประมาณ เจ็ดนิ้วค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ให้เท่ากัน ถ้านับเป็นแถวเราจะนับจากตรงตัว V ริมสุดนะคะ ขึ้นมาแถวที่สิบสามค่ะ มาร์กไว้ นะคะ ทั้งสองข้าง จับตารางแถวตรงแถวนะคะ ติดกันแล้วก็ติด mark อันนี้เราติดไว้แล้วนะคะ เพื่อความง่ายต่อการอธิบาย หมุนงานค่ะ เราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดที่เรา mark ไว้ นี่นะ เราจับชิ้นหน้าหลังตำแหน่งตรงตำแหน่งเห็นไหมคะ มันจะช่องตรงกันหมดเลย แล้วแทงเข็มเข้าไปตรงจุดที่เรามาร์กไว้นี่แหละ ไปดึงไหมขึ้นมา ใครกลัวหลุดก็อย่าลืมมัดเป็นเงื่อนตายนะ สาวน้ำมนต์จะล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ X ลงไปที่เดิม โซ่หนึ่ง โดยการ ดึงหางไหมที่เหลือมาด้วยมันจะได้แน่นๆ แล้วก็ X ลงไปตรงนี้ ตรงจุด X ใช่ไหมคะ ตรงจุด X ที่แถวที่แล้วระหว่าง V ตัวใหญ่สองตัวเนี่ยมันจะมีแถวหนึ่งที่เป็น X นะคะ เนี่ยให้เรา X ลงไปเลย เหมือนการเย็บผ้านะคะ คั่นด้วยโซ่หนึ่งหมดเลยนะ แล้วก็ข้ามมาทำ X ลงใน V ตัวใหญ่เนี่ย แทงทะลุชิ้นหน้าชิ้นหลัง X ลงไป โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงไปที่เดิม โซ่หนึ่ง ใน V นี่นะคะ มันจะมี X สามตัว เนี่ยเหมือนการเย็บผ้าเลย โซ่หนึ่ง ตรงขั้นตรงนี้แทงเข้าไปเลย โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ในนี้สามตัวขั้นด้วยโซ่หนึ่งหมดเลย ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง X ตัวที่สอง โซ่หนึ่ง X ตัวที่สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็ระหว่าง V ใหญ่สองตัวนี้มันจะมีแถวที่เป็น X ใช่ไหมคะ ปักลงไปเลย แบบนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะ โซ่หนึ่ง X ลงไปใน V ใหญ่ ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง X ตัวที่สอง โซ่หนึ่ง X ตัวที่สาม ได้ครบสามตัว โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงไปบน X แถวที่แล้ว ที่ว่าตรงเป็นระหว่าง V ตัวใหญ่สองตัวเนี่ย X ลงไป โซ่หนึ่ง แล้วก็ในนี้อีก X สามครั้งค่ะ หนึ่ง โซ่หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง X ตัวที่สาม ให้เราถักแบบนี้นะคะ ยาวไปจนสุดชายเสื้อเลยค่ะ เราถักจนมาถึงช่องสุดท้ายของชายเสื้อแล้วนะคะ X สอง X ตัวที่สามลงไป จบแถวล็อกหนึ่งครั้งด้วยโซ่หนึ่งตัดหางไหมเลยค่ะ แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อย โดยการดึงหางไหมตามซอกโซ่งานของเราเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรามาตามเก็บให้เรียบร้อยจะให้ดูงาน ตรงที่เราถักเชื่อมติดลำตัวเนี่ย มันจะแตกต่างกับตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันก็สามารถยืดหยุ่นได้เนาะ แต่ตรงชายเสื้อเนี่ยมันจะติดไปเลยนะคะ เหมือนตะเข็บเสื้อที่เราเย็บเสื้อปกติของเรานี่เลย นี่ทีนี้กลับด้านมาดูด้านถูก เห็นไหมคะ จะสวยนะ เนี่ยวิธีถักเชื่อมแบบนี้ หรือใครจะถักวิธีนี้ตรงหัวไหล่ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ แต่สาวน้ำมนต์จะถักหัวไหล่เป็นลักษณะนี้ โซ่สองซิกแซกซ้ายขวานะคะ ตรงนี้เราจะถักติดกันไปเลย ต่อไปก็จะมาถักด้านนี้ค่ะ วิธีก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ต่อไหมไปตรงจุดเชื่อม แทงทะลุชิ้นหน้าชิ้นหลัง ดึงไหมขึ้นมา ล็อกหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงไปที่เดิมอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้เราจะทำแค่สอง x นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ระหว่าง V ใหญ่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองมันจะมี X ปักเข้าไป ชิ้นหน้าชิ้นหลัง โซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามมา X ลงใน V ตัวใหญ่ช่องถัดไปค่ะ ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง X ตัวที่สอง โซ่หนึ่ง X ตัวที่สามลงไปที่เดิม ก็โซ่หนึ่ง ได้ครบสามตัว ก็ X ลงไปใน X จิ้มลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็เริ่มทำโซ่หนึ่ง X สามตัว คั่นด้วยโซ่หนึ่งหมดเลย ลงใน V ตัวถัดไป นี่นะคะ ถักยาวไปจนสุดชายเสื้อ เสร็จแล้วก็ตัดไหมเก็บหางไหมที่เราสาธิตให้ดูเหมือนเมื่อกี้นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้ถักเชื่อมด้านข้างนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองด้าน ให้เราพลิกออกมาด้านถูก พลิกงานออกมาค่ะ นี่ค่ะ ลายเชื่อมก็จะสวยเลย นี่นะ ตะเข็บด้านข้าง พลิกงานออกมา ตรงหัวไหล่เรานะคะ นี่ ตรงตัวมาร์กตรงนี้ดึงออกเลยก็ได้ จะได้ไม่เกะกะ ขั้นตอนต่อไปนะ เราจะทำการเก็บริมคอเพื่อที่ให้คอกระชับและก็แคบลงค่ะ เราจะเริ่มจาก slope ฝั่งนี้วนรอบคอจนถึง slope ฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการพลิกกลับไป ถักวนกลับมาที่เดิมอีก ตรงช่วงสาบด้านหน้าเรายังไม่ถักนะคะ เราจะมาตกแต่งทีหลัง เพราะเดี๋ยวเราจะสามารถทำเป็นกระดุมหน้าก็ได้ หรือใครจะปล่อยก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าสาวน้ำมนต์จะทำแบบไหน ก่อนอื่นมาถักริมคอก่อนค่ะ เราจะเริ่มจากช่วงที่เริ่มขึ้น slope ฝั่งนี้นะ mark ไว้ก่อนเลย จะได้ไม่ลืมตรงไหนที่เราขึ้นงาน ดึงไหมขึ้นมาค่ะ ใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายอย่างที่บอกนะคะ เราจะถักโซ่สาม แล้วก็ X ลงในช่องถัดไป เก็บหางไหมมาด้วย หนึ่ง สอง สาม X ลงช่องถัดไป แถวนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ X โซ่สาม X ลงในทุกๆช่อง ถักโซ่ สาม X ลงในทุกๆช่อง มาถึงตรงช่วงฝั่งนี้ก็ลงโซ่ สาม X ลงทุกช่องเลยนะคะ วนรอบคอ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้ง ตรงจบ slope ฝั่งนี้ค่ะ เราได้ถักริมคอแถวที่หนึ่งวนรอบจนมาถึงจุด slope อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เราจะจบงานแถวนี้ด้วยโซ่หนึ่ง F ปักลงตรงจุดที่เริ่ม slope ตรงนี้เลย ดึงขึ้นมา ปลด ปลด เหลือสองห่วง เราจบงานแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะพลิกงานหรือหมุนงานกลับนั่นเอง แถวที่สองเราก็จะถักวนกลับมาจนถึงจุดเริ่มต้นฝั่งนี้ โซ่สาม เราจะ X ลงในห่วงแรก หนึ่ง สอง สาม เราจะถักโซ่ สาม X ย้อนกลับมานะคะ จนถึงจุดที่เรามาร์กไว้ ให้ถักวนรอบคอ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบงานค่ะ เราได้ถักริมคอแถวที่สอง วนรอบคอจนมาสุดแถวฝั่งนี้ เสร็จแล้วก็พลิกงาน ทีนี้เราถักด้านถูกนะคะ เราก็จะถักย้อนกลับไปจนถึงสุดริมคอฝั่งนี้ค่ะ ริมคอแถวที่สามเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สามแทน F หลักแรก F ลงไปในห่วงแรก หรือพอหนึ่งคอนั่นเองค่ะ ปลดสอง ปลดสอง แบบนี้ เราจะขั้นงานด้วยโซ่หนึ่ง F ลงที่เดิมหรือห่วงเดิมนะคะ ปลดสองค้างไว้ค่ะ F ข้ามมาห่วงถัดไปเลย เราจะถักแบบนี้นะคะ ปลดสองเหลือสามห่วงรวบหมด มันจะเป็นลักษณะ A นะคะ หรือการลดห่วงไปในตัวนั่นเอง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง F ลงที่เดิม ค่อยๆดูนะคะ ปลดสองค้างไว้ F ลงในห่วงถัดไป ดึงขึ้นมา ปลดสองเหลือสามห่วง ปลดหมด นี่ค่ะ A ลักษณะจะเป็นเหมือนตัว A นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งก่อน แล้วก็ F ลงช่องเดิม ปลดสองค้างไว้ คอมนะคะ ด้วย F ปักลงไปในห่วงถัดไปเลย นี่ขา A มันจะค่อมเห็นไหมคะ ค่อมระหว่างห่วง เหลือสามห่วงรวบ สังเกตนะคะ โซ่หนึ่ง F ลงที่เดิม ปลดค้างไว้ แล้วก็ F นะคะ พันเข็ม ค่อม ไปห่วงถัดไปเลย นี่ มันจะลดห่วงให้คอเราแคบลงนะคะ ทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง ค่อม ปลด นี่ค่ะ ก่อนจะไป A ตัวต่อไปก็อย่าลืมขั้นด้วยโซ่หนึ่ง F ลงที่เดิม ปลดค้างไว้ F ข้ามมาห่วงถัดไป ปลดเหลือสามห่วง รวบ โซ่หนึ่ง แล้วค่อยทำ A ตัวต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ให้เราทำแบบนี้ยาวไปจนสุดแถว เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดนี้ค่ะ เราได้ถักแถวที่สามยาวมาจนสุดแถวแล้วนะคะ เราพลิกงาน ต่อไปแถวที่สี่เราจะขึ้นงานด้วยโซ่สอง แล้วก็ให้ X ลงในช่องค่ะ ช่องที่ว่าเราถักโซ่หนึ่งขั้นแถวเมื่อกี้นี่นะคะ X ลงไปเลย โซ่สอง X ลงในช่องที่โซ่หนึ่งขั้น ถัดไป แถวนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่โซ่สอง แล้วก็ X ลงในช่องที่ว่าโซ่หนึ่งขั้นเมื่อกี้เนี่ย ถักยาวไปจนสุดแถว เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดที่เรามาร์ค เราถักริมคอแถวที่สี่ยาวมาจนสุดแถว ต่อไปแถวสุดท้ายแถวที่ห้า พลิกงาน เราก็จะถักย้อนกลับไปจนสุดแถวฝั่งนู้นเหมือนเดิม ให้ X ลงไปในห่วงแรก แล้วก็พันเข็มหนึ่งครั้งหรือ F ลงไปในห่วงถัดไป ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองลงที่เดิม ตัวที่สามลงที่เดิม พอหลักที่สามนี่โซ่สาม แทงให้ได้สองเส้นเฉียงๆแบบนี้นะคะ ดึงผ่าน เป็นตุ่มเล็กๆด้านบนเพื่อแต่งริมค่ะ แล้วก็ F อีกสองหลักลงที่เดิม X ลงห่วงถัดไป นี่นะ หนึ่งลายพัดที่มีตุ่มด้านบนจะใช้ทั้งหมดสามห่วง ตัวต่อไป F ลงในห่วงถัดไปเลย หนึ่ง สอง สาม พอตัวที่สามโซ่สาม แทงให้ได้สองเส้นดึงผ่าน แล้วก็ F อีกสองหลักลงที่เดิม เป็น F ห้าตัว เสร็จแล้วให้ X ลงในห่วงถัดไป งานที่ได้จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ อีกหนึ่งครั้ง F ลงในห่วงถัดไป ตัวที่หนึ่ง F ตัวที่สอง F ตัวที่สาม แล้วก็โซ่สาม แทงเฉียงเฉียงให้ได้สองเส้น ดึงผ่าน แล้วก็ F อีกสองตัวลงที่เดิม จบด้วย X ในห่วงถัดไป แบบนี้ค่ะ ให้ถักยาวไปจนสุดแถวฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตริมคอเสื้อค่ะ ริมคอเสื้อที่เราถักเสร็จออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ตัดเก็บหางไหมแล้วก็ซ่อนไว้ตามซอกโซ่งานให้เรียบร้อยนะคะ หางไหมเก็บไว้ด้านในเพื่อความเรียบร้อยสวยงาม มีทั้งหมดด้วยกันห้าแถว ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถดัดแปลงหรือถักในแบบที่คุณต้องการได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบนี้เป๊ะๆ อันนี้สำหรับมือใหม่หัดถัก ถักตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการถักตรงสาบเสื้อ เสื้อตัวนี้เราจะไม่ติดกระดุมนะ อ่า บอกก่อนถ้าใครต้องการติดกระดุม ก็ถัก X ลงในทุกช่องเนี่ยนะคะ ตรงช่องตรง V ใหญ่ริมเนี่ย ถักไปช่องละห้าหกตัวก็ว่าไปนะคะ จนถึงนี้แล้วก็พลิกกลับไปกลับมา อ่า สักประมาณ สักประมาณครึ่งนิ้วค่ะ หรือห้าหกแถวก็ว่าไปเนาะ อย่าลืมเว้นรังดุม รังดุมนี่ก็ติดตามความต้องการเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามตัวสี่ตัวก็ได้ หรือแค่กระดุมเดียวก็ได้ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ถักพลิกกลับไปกลับมา แค่นี้คุณก็ได้เสื้อที่มีสาบหน้าเป็นกระดุมนะคะ แต่สาวน้ำมนต์จะถักแค่ X นะคะ ยาวไปถึงจุดตรงที่ว่าเราเริ่มตรงริมคอเสื้อแล้วก็พลิกกลับมานะคะ ในรอบที่สามจะทำเป็นตุ่ม แล้วก็จบด้วยการทำเป็นเชือกนะคะ เราจะผูกเป็นโบเอานะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยค่ะ